บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ นายกปลื้มเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับโครงการบ้านเพื่อคนไทยเมื่อวานเปิดลงทะเบียนเป็นวันแรกนะคะ เว็บล่มเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยประมาณ 12 ล้านคนนะคะ ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ให้ได้มีบ้านค่ะ วันนี้นะคะมีเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าจากนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลนะคะ ในส่วนของการเดินหน้าโครงการบ้านเพื่อคนไทยด้วยเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับก็จะเป็นเรื่องของบ้านเพื่อคนไทย บ้านเพื่อคนไทยครับเปิดตัวแล้วนะครับ4ทำเลทองผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่า1ก็คือย่านกม.11นะครับสมัยก่อนเราเรียกกันว่ากม.11ก็คือตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะฝั่งวิภาวดีรังสิตขาออกเลยซ้ายมือจะเป็นตึกปตท.เนี่ยท่านผู้ชมนึกออกใช่ไหมฮะข้างหลังนั้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของการรถไฟสมัยเด็กๆผมมีภาพถ่ายตรงนั้นนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อเป็นตำรวจรถไฟบ้านพักก็อยู่ตรงข้างหลังนั่นแหละตรงนั้นเป็นเวิ้งกว้างมากนะครับสามารถเชื่อมไปที่สถานีบางซื่อได้สถานีอภิวัฒน์กรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องมาที่รถไฟฟ้าใต้ดินต่อเนื่องมาที่ BTS ที่สถานีลาดพร้าวตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวได้ อันนี้จุดที่1นะครับบนพื้นที่ประมาณ15ไร่ จุดที่2ครับก็คือที่บริเวณตลาดศาลาน้ำร้อน ตรงนี้เนี่ยหลายท่านบอกจิรายุที่ไหนเหรอติดกับโรงพยาบาลศิริราชครับฝั่งธนบุรีสถานีรถไฟธนบุรีตรงนั้นแหละครับก็จะทำเป็น อาคารขนาดใหญ่เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีพื้นที่ประมาณสัก23ไร่นะครับส่วนที่ต่างจังหวัดใกล้ๆลงมาหน่อยครับก็คือที่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตสถานีเชียงรากโอ้โหตรงนั้นเนี่ยนะครับเป็นเมืองใหญ่ๆเหมือนกันนะครับมีมหาวิทยาลัยทั้งม.กรุงเทพม.รังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โอ้เรียกว่าเป็นความเจริญที่เด็กๆน้องๆหรือว่าครอบครัวใหม่ๆไม่จำเป็นต้องเข้ามาในเมืองครับจุดที่4ครับที่จังหวัดเชียงใหม่แถวแถวสถานีรถไฟเชียงใหม่โอ้โหสมัยก่อนนะครับผมชอบนั่งรถไฟไปเชียงใหม่ขึ้นสัก 4-5 โมงเย็นนะครับแหมมันไปสว่างเกือบถึงเชียงใหม่ตรงนั้นแหละครับเขาเรียกว่าสถานีรถไฟเชียงใหม่ครับอยู่แถวแถวถนนเจริญเมืองตรงนั้นนี่มีประมาณสัก15ไร่นะครับแต่ว่าเห็นว่าจะตัดออกมาก่อน7ไร่เพื่อจะทำโครงการครับอ้าวพูดอย่างนี้จิรายุไม่เห็นภาพเลยไม่พลาดครับเมื่อวานนี้วันศุกร์ผมไปเปิดงานพร้อมกับท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับไปดูบ้านเพื่อคนไทยครับว่ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรไปดูจิรายุรายงานจากที่นั่นครับ ท่านผู้ชมครับผมยืนอยู่ที่งานบ้านเพื่อคนไทยนะครับแฟนๆรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าก็คงจะมาเริ่มต้นที่ห้อง30ตารางเมตร ครับ ห้อง30ตารางเมตรเดินเข้ามาก็จะเห็นลักษณะเช่นนี้ครับก็คือนี่คือโซนนั่งเล่นจริงๆแล้วจริงๆเขาเป็นห้องกว้างเนี่ยนะครับแต่ว่ามากั้น partition ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวเล็กๆนะครับมีมุมนั่งเล่นนะครับแล้วก็เป็นห้องนอนอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูห้องนอนตรงนี้ฮะ เห็นไหม โอเคห้องน้ำตรงนี้ครับ โหเรียกว่า ก็กว้างเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับบ้านเพื่อคนไทย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกห้องนึงครับ จาก30ตารางเมตรท่านผู้ชมครับผมพาเดินต่อมาที่45ตารางเมตรโอ้โหเข้ามานะครับ มีห้องน้ำมีห้องนั่งเล่น มีโต๊ะอาหาร นี่ห้องนอนหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวถอยหลังไปดูตรงห้องนอนตรงนู้นครับ นี่มีมุมครัว ห้องนอนสอง ถือว่าถ้าเป็นคอนโดมิเนียมปกติเนี่ยนะครับผมว่าราคาไม่ต่ำกว่า2ล้านอ่ะอันนี้คือ30ตารางเมตร40ถึง45ตารางเมตรเดี๋ยวไปดูห้องใหญ่สุดตรงนู้นครับ แล้วก็มาถึงห้องใหญ่สุดครับท่านผู้ชมครับ50ตารางเมตร สวัสดีครับลูกค้ากำลังจะเข้ามาจองนะฮะตอนนี้ลูกค้าบ้านเพื่อคนไทยเข้ามาปุ๊บก็จะเจอมุมนั่งเล่นนะครับมีโต๊ะอาหารเล็กๆสำหรับคนรุ่นใหม่หรือว่าสตาร์ทอัพนะครับมีห้องครัวเดินเข้ามาทางนี้ก็จะเป็นเนี่ยห้องนอน1ห้องน้ำกลาง แล้วก็ห้องนอน2อันนี้คือภาพของ คอนโดมิเนียมก็แล้วกันนะครับหรือว่าบ้านเพื่อคนไทยครับซึ่งแน่นอนท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วและก็จะเริ่มเปิดรับจองอย่างที่ผมบอกไว้ครับเชียงใหม่ก็มีเชียงรากแถวแถวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตก็มีแถวแถวฝั่งธนบุรีตรงโรงพยาบาลศิริราชเขาเรียกสถานีรถไฟธนบุรีครับแล้วก็แถวแถวกม.11 ก็คือหลังปตท.ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองครับนี่คือบรรยากาศภาพทั่วๆไปของขนาด30ตารางเมตรมาจนถึงใหญ่สุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้โอ้โหเห็นแล้วขนลุกเลยครับถ้าราคาล้านนิดๆที่ก็ยังถือว่าถูกมากเลยทีเดียวสำหรับคอนโดมิเนียมหรือว่าบ้านพักที่อยู่บนยอดตึกสูงก็ถือว่าน่าสนใจครับนี่คือหนึ่งนโยบายของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรครับ และนั่นก็คือบรรยากาศบ้านเพื่อคนไทยนะครับเสาร์อาทิตย์นั้นท่านอาจจะบอกว่าโอ้เดี๋ยวคนไปดูกันเยอะจริงๆแล้วก็ไปได้ทุกวันนะครับก็อย่างที่ผมนำเรียนรายละเอียดให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้ติดตามรับชมกันทั่วประเทศนะครับใครอยู่ใกล้เชียงใหม่ก็ลองดูครับใครอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครแถวแถวปทุมธานีนนทบุรีแถวแถวเชียงรากก็สามารถนะครับและใครที่อยู่ในกรุงเทพมหานครชั้นในแถวธนบุรีแถวแถวโรงพยาบาลศิริราชสถานีรถไฟธนบุรีก็สามารถนะครับแล้วก็แถวแถวลาดพร้าวก็คือตรงหลังปตท.นั่นแหละนะครับเข้าใจง่ายๆครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือโครงการดีๆบ้านเพื่อคนไทยในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่ที่แน่นอนค่ะในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของเฟสที่2ซึ่งจะเปิดสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐให้ตรวจสอบสถานะในการเข้าร่วมโครงการสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปรับเงิน 10,000 บาทในเฟสที่2และต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะล่าสุดค่ะในส่วนของคนที่มีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่จะต้องได้รับสิทธิ์ในส่วนของการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดในครั้งนี้ 1 ท่านต้องเป็นผู้สูงอายุค่ะที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จไว้แล้วนะคะแล้วก็มีสัญชาติไทยอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และก็ต้องลงทะเบียนไว้แล้วนะคะณวันที่ 15 กันยายน 2567 และก็ต้องเป็นผู้สูงอายุนะคะที่เกิดก่อน หรือว่าภายในวันที่ 16 กันยายน 2507 ค่ะ แล้วก็ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินนะคะ เกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 แล้วก็ไม่เป็นผู้มีเงินฝากรวมกันแล้วทุกบัญชีรวมกันที่เป็นเงินบาทนะคะคุณผู้ชมเกิน 500,000 บาท แล้วก็ไม่เป็นบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของทางสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ แล้วก็ไม่เป็นผู้ต้องขัง4ประเภทของกรมราชทัณฑ์ด้วย ไม่เป็นผู้ที่กระทำผิดนะคะ ในเรื่องของการเข้าร่วมโครงการของทางภาครัฐมาก่อน แล้วก็ไม่เป็นบุคคลกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเฟสแรกไปก่อนหน้านี้นั่นก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็คนพิการค่ะ เอาละค่ะนี่คือโครงการดีๆจากทางภาครัฐที่นำมาฝากนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ